ท่านเปื่อย
โทษโทษ
ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าสงกรานต์ เยลลี่สุ่มอร่อยทุกถุงคุณ
อ่า
วันนี้ซื้อมาจาก TikTok มีสิบซองและเขาบอกว่าแต่ละสิบซองอันนี้ก็คือว่าหน้าตาของเยลลี่และรสชาติไม่เหมือนกันเลย
อุ้ย
เฮ้ย
คลิปวันพุธเราก็เลยพาทุกคนมาดูง่ายๆถ้าใครอยากได้ผมใส่ในตะกร้านี้ให้นะซองแบบนี้เขามีความหมายนะทำแบบนี้เพื่อให้ตัวแสงแดดเข้าไปไม่ถึงเยลลี่
อ
นี
ื
่
ม
เฮ้ยวิทยาศาสตร์นี่หว่า
อ่า
เข้าใจคิดนี่
ใช่
เออ
มันจะสุ่มอะไรคุณก็ตอนแรกคุณว่า
ทำไมเราต้องสุ่มเยลลี่กันด้วยวะ
ก็เห็นมันสุ่มๆก็เลยอยากรู้
เขาบอกว่าฮิตใน TikTok ไง
อ่ามึงดูอันแรกนะเป็นไรนี่นี่ดู
เยลลี่หมีเนี่ยนะ
ซองแรกนะ
อ่ะ
โอ้สามอันพอดีเลยเจม
คุณว่ามันคืออะไร
มึงว่า มะขาม
องุ่น
องุ่น
อาจจะเป็นเคียวโฮ
หน้าตามันเป็นมะขามเลยนะเนี่ย
เออมะขามนี่หว่า
จริงเหรอเดี๋ยวลองชิมดิ
มะขามไอ้ลูกอมที่เขาขายกันตามพวกแบบ
อืม
เนาะ
อุ้ยมะขามเหมือนกินมะขามจริงๆเลยแล้วแล้ว texture เหนียวหนึบดีนะใช่ไหม
อืมใช่
อร่อย
หายาก
หายากหายากไม่เคยเจอจริงๆเยลลี่
ไม่เคยเจอ
เออ
พูดจริงๆน้ำสิบคุณเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ไม่บอก
คุณเจมส์เท่าไหร่
ให้สิบเลยกลิ่นเขาชัด
ซองต่อไปจะเป็นอะไรนี่ซองที่สองนะจ๊ะมามาดูครับ
โอ้ย
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเยลลี่กรอบ
หืม
ใช่ไหม
ลองหน่อยสิ
ดูข้างนอกน่าจะเปรี้ยวนะ
กลิ่นนะ เนาะพร้อมอย่างหนึ่งสองสามไป
ไม่เห็นกรอบเลย
เป็นหนึบๆมากกว่า
อืมหนึบจัดเลย
อืม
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 โคล่า โคล่า อร่อยรสชาติดี
นี่ถ้าซ้ำแต่ว่ารสชาติดีเพราะว่าด้านนอกเขาใส่เปรี้ยวๆไว้ด้วยเป็นไงล่ะผมบอกแล้วมันไม่ธรรมดานะคนเนี้ย
อืมอร่อยอร่อย อืม
เหมือนเจลลี่โคล่า
อืม
อืม
สิบ
เจ็บ
เจ็บนะ
เจ็บ
เนาะรสชาติ
รสชาตินี่มาเต็มเหนียวหนึบหนับ
ไปดูอันดับที่สามกันฮะว่าเยลลี่ในแผงนี้เราจะได้อะไรเฮ้ยมันสนุกนะเพราะว่าแต่ละอันมันออกมามันไม่เหมือนกันอะ อุ้ย อะไรอะหน้าตามันกวนส้นตีนจัด
เหมือนมันจะมีไส้ข้างในปะ
เออมันเป็นเหมือนกับ
อันนี้น่ากินกลิ่นหอมหวานเลยนะ
น่า น่าจะเป็นรสชาติน้ำเขียวคุณลองดิ
ครีมโซดาอะไรอย่างงี้ปะ
ครีมโซดาแน่เลยนี่นี่ให้ดูใกล้ๆว่าตัวนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ชัดไหม
อ๋ออ่ะ
เฮ้ยสนุกว่ะเดี๋ยวเปิดฝาก่อนนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นขวด
อืมครีมโซดา
อืม
ตัวนี้รสชาติไม่แรงมากแบบพูดดีพูดดีหน่อย
ใช่พอกัดไปโดนอีขาวๆข้างในอ่ะมันจะมีความเปรี้ยวๆจี๊ดๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยรสชาติดีนะรสชาติเหมือนสไปซ์เปรี้ยวๆ
อืม
อืม
แต่ผมว่าผมชอบที่มันแบบมันมีอะไรเล่นเยอะแยะแล้วมันมีอุตส่าห์มีฟลอนต์อยู่ด้านข้างด้วยนะโซดาอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆน่าจะชอบนะแบบเฮ้ยมันมีอะไรข้างในอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อันดับที่สี่เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรโอ้เห็นหมดแล้วล่ะเฮ้ยคุณว่ารสชาติอะไร
เออ ไม่โคลาแกแอปเปิล
แอปเปิล
เมลอน
เมลอนแอปเปิลเมลอนอ่ะเดี๋ยวผมจะดูให้ว่ารสชาติอะไร
อ่า
เอ้ยแคนตาลูป
พร้อมกันไป
แอปเปิล
แอปเปิลเขียว
อืม
โหหนึบมากเลยอ่ะ
ไอ้ชิ้นนั้นมันใหญ่สะใจดีนะ
อืม
เนอะคือแล้วมันแบบยุบยุบมันไม่มันไม่นิ่มแบบนิ้วแบบอร่อย
อืม
เนื้อดีเนื้อดีทุกวันเลย
เฮ้ย ไม่ได้ทุกวันจริง
หวานชิบหาย
สีสวยมาก
แอบดูดีกว่า
ก็เมื่อกี้มันเข้าตาพอดีคุณมาดูนะ
<laughs>
เฮ้ยนี่เยลลี่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนก้อนหินปะ
ช็อกโกแลตเปล่าวะ
เออเหมือนช็อกโกแลตก้อนหินช็อกโกแลตอะ texture มันแข็งๆอย่างนี้เลยนะ
ลองหินนะช็อกโกแลตหินนะเนาะ
นี่หินที่แท้จริง texture เหมือนซูกัสแต่ว่าแข็งเคี้ยวไปแล้วมันเป็นแบบกลิ่นน้ำตาลเป็นเหมือนแบบโกโก้โกโก้ราคาแบบโกโก้เด็กอะ
มันมันเตรียมตัวคายแล้ว ใครชอบช็อกโกแลตน่าจะชอบนะช็อกโกแลตคาราเมลอะไรอย่างนั้นนะอืมถ้าใครชอบเอาไปห้า
อ๋อ อืมใช่อ่ะผมให้เท่าไหร่ เอาไปไม่เอาไปห้าแล้วกันนะเขาเรียกว่าอันเมื่อกี้อาจจะทำให้คุณไม่พอใจใช่ไหม
อันเนี้ย
คุณอาจจะวิ่งเลยก็ได้
มีที่เฮ้ยเห็นแล้วอ่ะ
อ่ะ สับปะรดชัวร์เนี่ย
อันนี้นะ
ไม่สับปะรดก็ส้มโอ
ไม่ใช่
อันนี้อยู่ตามที่จุดจุดขายแบบว่าของฝากชลบุรี
เนาะอันนี้มะม่วงมะม่วงสุก
อุ้ย
เออมะม่วงนี่หว่า
มะม่วงสุกว่ะ
ใช่
อื้อหือ
อือหือมันเนื้อมันแน่นดีว่ะ
หวานอย่างเดียวเลยไม่มีเปรี้ยวเลย
อืม
แมงโก้
กลิ่นมะม่วงชัดชัดดีเนาะมะม่วงแบบน่าจะมะม่วงร่องอกอ่ะ
ปาก
อกล่อง
อืม เฮ้ยอร่อยตัวนี้ผมชอบนะผมให้ผมให้แปด
อืม
ให้เจ็ด
ที่ห้า
อืมแสดงไม่ชอบกินมะม่วง
เหมือนนึกเลขอะไรออกก็พูดไปอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่างนั้นไม่ชอบกินมะม่วงใช่ไหม
<laughs>
นี่
โอ้
เฮ้ยอันนี้เหมือนกับ
ที่มันเป็นซองสีม่วงๆอะนะที่มันมีหลายหลายสี
ทอมมี่ทอมมี่เขาเรียกทอมมี่เออ
แต่ทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่
แน่ใจด้วยลิ้นจี่อ่ะ
ผมว่ารสผมจะรสนมแน่เลย
จีหน้าหอด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น
โยเกิร์ต
อืม โยเกิร์ตนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
โยเกิร์ต
โอ้
ข้างนอกมันจะกรอบๆนะแล้วข้างในมันจะหนึบเคี้ยวมันมากตัวนี้เอาไปแปะแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่ารัดไปไหนไอ้เหี้ย
อืม
อุ้ยมีสีแดงมาด้วยลองดิ
องุ่นแน่เลยอย่างเงี้ย
ลูกพรุนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่มีใครกินสีแดงเลยเหรอเราขอกินสีแดงแล้วกัน
องุ่นเนาะ
องุ่น
อืม
กินได้ไหมเนี่ย
แยมสตรอเบอรี่เปรี้ยว
องุ่นจะมีรสชาติมีมิติว่ะ
แต่กลิ่นมันชัดนะอันเนี้ยกลิ่นแรงอยู่นะ
อืม แปด
อืมประมาณนั้น
เดี๋ยวซูซีว่าจะเป็นอะไร
ๆโอ้เป็นหนอนเนี่ย ผมว่าตัวนี้รสชาติดี
เหมือนกิ้งกือเนาะ
ผมขอตัวนี้แล้วกัน
อืม นกน้อยกินหนอน
หวานน้อย
ผลไม้รวมปะ
ผลไม้รวม
อืมอืม
กลิ่นเหมือนห้องน้ำเลย
อ๋อไอแอมเป็นเพอร์อะ
อืม
<laughs> แต่ว่าหวานน้อยอยู่
อืม
แล้วเคี้ยวมันแล้วเพราะผมอยากกินไส้เดือนมานานแล้วด้วยไง มันหนึบดีนะ
ชอบคุณกินอีกดิ
อ่ะเดี๋ยวผมให้
<laughs> เอาไปดิ
หลอนเลยเฮียเก็บไปเถอะ มันไม่ไหวมันน้ำตาลเยอะช่วงนี้ลดน้ำตาลอยู่
<laughs> อ๋อ
โคตรเปรี้ยวเลยหวานอมเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวอร่อยดี
สุดท้ายแล้วครับ
เฮ้ย มะม่วง
ทุเรียน
เหรอ
ผมว่าทุเรียนเพราะมะม่วงมีไปแล้วไง
เฮ้ย
ไม่แต่มันทรงมะม่วงนะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยมะม่วง
ทุเรียน มะม่วงเหรอ
ลองดมดูดิ
แต่มันเป็นรูปเออมันเป็นรูปมะม่วงว่ะ เนี่ย
เพิ่งล้างจานมา
เป็นรูปมะม่วง
ว่ากลิ่นชัดมากเลยอ่ะมันกลิ่น
ชัดกว่าอันที่เราผ่านมาใช่ไหมที่เรากินมะม่วงไป
ใช่ เหมือนกินมะม่วงจริงๆเลย
เขาก็เก่งนะ
อืม
เรียนแบบรสพวกเนี้ย
ทำได้ไงวะ
เออนั่น จำได้ไงวะ
เหมือนเป็นยางมะม่วงอ่ะ
ใช่ไหมมันจะมีแบบหนืดๆที่ลิ้นน่ะพอแล้วแค่นี้แหละ
อืม อืม
เอาอย่างนี้ใครอยากจะซื้อผมก็ติด Shopee ไว้ให้แล้วกันนะ
อืม
อร่อยอร่อยถือว่าอร่อยเลยแล้วก็สนุกมากเพราะว่าได้สุ่มทั้งหมดสิบซองเลยในราคานี้ครับครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด
อืม
subscribe นะวันนี้วันพุธมาแวะมาหาเพื่อนๆแบบเบาๆเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์ที่จะเป็นเรื่องของการทำอาหารข้าวแกง
อืม
หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะพวกเราสามคนบ๊ายบาย